ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบ
ไม่แล้ วไม่แคล้วมาอ่อนวอนไหว โอ้ยเมื่อไหร่จะมีเงินซื้อรถไถสักทีเนาะ เหนื่อยเหลือเกิน
เปิดได้เฉพาะพวกไฟพวกอะไร แบตกี่ก้อนครับคันนี้ครับ
สักวันหนึ่ง
กี่ก้อนก้อนเดียวเลย
มันต้องเป็นของเรา
ก้อนเดียวนี่เลยครับ
ไปอยู่กับเขานะแม่ทุยไปอยู่กับเขาแล้วให้ผมเท่าไหร่อ่ะ
ให้ให้สามหมื่น
เอ้าสามหมื่นก็สามหมื่น
หยุดหยุดหยุด
เอ้าอยากได้รถไถโอ้
เพราะว่าผมผมผมจะได้จังเลย
มึงอย่าเสียดายอะไรเลยพ่อพามึงรวยแล้วเนี่ยพามาซื้อดีครับเสีย
ครับครับสวัสดีครับเอารุ่นไหนครับผม
รุ่นใหญ่เลยครับราคาเท่าไหร่ครับ
สี่แสนครับสี่แสน
ขายไอ้ทุยอยู่ที่บ้านได้เงินมาห้าหมื่นไม่ทราบพอจะได้รถไปขับไหม
ได้ครับได้ได้เลย
พูดมาก
ครับครับ
โอ้โห เองไม่ต้องกลัวลูกรักเดี๋ยวพ่อพามึงรวยเอง วิธีนี้ ดีรวดเร็วเยี่ยมจริงๆ
เฮ้ยลงมาเฮ้ยลงมาเฮ้ยจอดไว้ ตามสัญญาดิผมยึดรถคืนน่ะ
ให้ผมสักเดือนไม่ได้นะครับเสีย
ไม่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 ต้องเลยไม่ต้องไอ้มาคุยเลย
เอาไงล่ะลูก
ผมบอกพ่อแล้วไม่เชื่อเห็นไหม
ไม่มี
เสียดายไอ้ทุยไอ้ทุยก็ไม่มีรถไถก็จะไม่มีแล้วต่อไปทำยังไง
โอ้ลูก พ่อขอโทษ ไม่น่าเลยเสียทั้งควายเสียทั้งรถ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
ใช้ควายเหล็ก สิ้นเปลืองทรัพยากร กลับมาใช้ควายไทย ช่วยลดโลกร้อน เพิ่มสารอินทรีย์ในพื้นดิน เพื่อประเทศไทย ใช้โย
เยอะใช้
ใช่โยใช่
ใช้
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ